ที่นี่คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ เราเป็นผู้นำด้านภาษา ศิลปะ อุตสาหกรรมการบริการ และการพัฒนาสังคม คณะของเรามีหลักสูตรให้เลือกถึง สิบเจ็ด หลักสูตร ที่ทันสมัยและตอบโจทย์ในโลกของการทำงาน มีหลักสูตรอะไรน่าสนใจบ้าง ไปดูกันเลย
หลักสูตรภาษาไทยของเราไม่ได้เรียนเพียงแค่กาพย์ กลอน และวรรณคดีเท่านั้นนะคะ เรามีการสอนภาษาไทยสำหรับชาวต่างชาติ อนุรักษ์ภาษาท้องถิ่น ภาษาล้านนา วรรณกรรมล้านนา และใส่ใจถึงการใช้ภาษาในการสื่อสารยุคใหม่ เป็นผู้พัฒนาเนื้อหาบนสื่อออนไลน์ ทั้งงานแปล งานเขียนออนไลน์ ยูทูบเบอร์ และผู้ดำเนินรายการในสื่อต่างๆ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ภาควิชาภาษาไทยค่ะ
ประเทศจีนไม่ใช่ลำธารสายเล็ก แต่ประเทศจีนเปรียบเสมือนมหาสมุทร ภาษาจีนก็เช่นกันครับ ประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในโลกคือประเทศจีน นักท่องเที่ยวต่างชาติอันดับหนึ่งในประเทศไทยคือคนจีน แล้วจะรออะไรอีกล่ะครับ หลักสูตรภาษาจีนที่นี่เสริมสร้างทักษะภาษาและการทำงานให้คุณพร้อมที่จะประกอบอาชีพในองค์กรที่ใช้ภาษาจีน ทั้งองค์กรรัฐและเอกชน และองค์กรระหว่างประเทศ
来吧，来我们清迈皇家大学学习汉语吧。
คุณรู้ไหมว่าภูเขาไฟฟูจิ พัดลมฮาตาริ รถยนต์มิตซูบิชิ เป็นภาษาญี่ปุ่น ถ้าความสนใจของคุณคือการ์ตูนญี่ปุ่น วัฒนธรรมญี่ปุ่น ความน่าทึ่งของไอเดียญี่ปุ่น ต้องเรียนภาษาญี่ปุ่น ญี่ปุ่นราชภัฏ จบแล้ว ทำงานในองค์กรระหว่างประเทศ พนักงานสายการบิน องค์กรรัฐและเอกชนที่ใช้ภาษาญี่ปุ่นได้สบาย
こんにちは。
こんにちは。一緒に勉強しましょう。
日本語学会へようこそ。
어서 오세요. 같이 공부합시다.
เพราะเกาหลีไม่ใช่ชื่อเนื้อย่างอย่างเดียว หากคุณเป็นคนหนึ่งที่มีความเกาหลีในจิตใจ หลักสูตรภาษาเกาหลีตอบโจทย์ พร้อมเรียนภาษาเกาหลีไปด้วยกัน ทั้งด้านวิชาการและอาชีพ
เพราะการเรียนภาษาไม่ได้ถูกจำกัดด้วยห้องเรียนเท่านั้น หลักสูตรภาษาฝรั่งเศสเพื่ออุตสาหกรรม การบริการ ผู้นำด้านการใช้ภาษาฝรั่งเศสเพื่อการท่องเที่ยว การโรงแรม และการบริการ พร้อมแล้วที่จะให้คุณเปิดประสบการณ์เรียนรู้แบบใหม่ จบมาได้งานทำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
Venez apprendre le français avec nous. Le français de l'industrie des services est seulement disponible à l'Université Rajabhat de Chiang Mai. Merci beaucoup.
ภาษาอังกฤษคือลมหายใจในชีวิตการทำงานยุคใหม่ มาเพื่อความเป๊ะและประสิทธิภาพในการใช้ภาษาอังกฤษกับเราสิครับ หลักสูตรภาษาอังกฤษจะสร้างคุณเป็นคนที่ใช่ อาชีพที่เน้นความเป๊ะของภาษา อาทิ เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมือง ล่ามภาษาอังกฤษ เจ้าหน้าที่ท่าอากาศยาน ที่ปรึกษาด้านต่างประเทศ หลักสูตรนี้ดี มีงานทำ
Hello everyone, welcome to English program.
หากอาชีพล่าม พนักงานบนเครื่องบิน เจ้าหน้าที่วิเทศสัมพันธ์ เลขานุการเจ้าของบริษัทยักษ์ใหญ่ คือความใฝ่ฝันของคุณ หลักสูตรภาษาอังกฤษธุรกิจ คือหลักสูตรที่ใช่สำหรับคุณ บอกเลย แค่เริ่มเรียนก็ได้งาน
If you think your English skill is not so good, it's fine. We can improve it here together. So don't be hesitate to come and join us here. I hope I see you around.
หากคุณกำลังมองหาหลักสูตรที่จะทำให้คุณเป็นผู้นำด้านสื่อมัลติมีเดียในยุคดิจิทัล คุณมาถูกทางแล้ว หลักสูตรศิลปะและการออกแบบจะฝึกคุณให้มีทักษะด้านงานกราฟิก digital marketing ยูทูบเบอร์ นักออกแบบสื่อมัลติมีเดีย เนี่ยแหละ เป็นได้แน่นอน
ถ้าจะถามว่าหลักสูตรไหนเรียนสนุกสุด ณ โมเมนต์นี้ต้องศิลปะการแสดงค่ะ เรียนสนุก เน้นปฏิบัติจริง และมีรายได้ระหว่างเรียน มืออาชีพด้านศิลปะการแสดงสร้างได้ หลักสูตรนี้เตรียมคุณให้พร้อมสำหรับสายงานการแสดงทั้งนาฏศิลป์ไทยและการแสดงตะวันตก อาชีพนักออกแบบการแสดง นักออกแบบท่าเต้น ผู้กำกับการแสดง ที่ปรึกษาด้านการแสดง บอกเลยแค่เอื้อม
โลกใบนี้ไม่ได้มีแค่สองเรา การเรียนรู้ด้านพหุวัฒนธรรมจึงเป็นเรื่องสำคัญ หลักสูตรวัฒนธรรมศึกษา เป็นหลักสูตรที่จะเตรียมคุณสำหรับการทำงาน ข้ามวัฒนธรรม และการอนุรักษ์วัฒนธรรม มาเรียนกับเราสิคะ แล้วอาชีพนักวิชาการวัฒนธรรม เจ้าหน้าที่พิพิธภัณฑ์ และที่ปรึกษาด้านวัฒนธรรม จะไม่ใช่ความฝันอีกต่อไป
พอโลกเราหมุนเร็วขึ้น นวัตกรรมก็ทันสมัยแบบก้าวกระโดด การท่องเที่ยวยุคใหม่ก็เช่นกัน หลักสูตรท่องเที่ยวที่นี่ บอกเลย ล้ำกว่าใคร มาร่วมเปิดมุมมองใหม่ ร่วมสัมผัสกลิ่นไอการท่องเที่ยว นิยามใหม่ไปกับเรา เส้นทางอาชีพมีให้เลือกมากมาย อาทิ ธุรกิจการท่องเที่ยวออนไลน์ ธุรกิจสปา พนักงานสายการบิน ธุรกิจโรงแรม เจ้าหน้าที่ภาครัฐด้านการท่องเที่ยว บอกเลย หลักสูตรเดียวเอาอยู่
ถ้าคุณมีความสนใจพิเศษด้านการสำรวจพื้นที่ บอกเลยหลักสูตรภูมิศาสตร์และภูมิสารสนเทศคือทางของคุณ หลักสูตรนี้มาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ล้ำกว่าใคร เพื่อเตรียมพร้อมคุณในสายงานภูมิศาสตร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป็นเรื่องภูมิศาสตร์ แผนที่และการจัดการ ขอบอกไว้ใจเราได้เลย
เพราะข้อมูลคือหัวใจของการดำเนินงานในทุกองค์กร ผู้ที่สามารถเข้าถึงและจัดการข้อมูลโดยใช้เทคโนโลยีได้อย่างมีประสิทธิภาพ จึงมีโอกาสมากกว่าใคร หลักสูตรสารสนเทศและบรรณารักษศาสตร์ มุ่งมั่นพัฒนาเพื่อติดอาวุธทางปัญญา ให้คุณพร้อมที่จะก้าวสู่โลกยุคดิจิตอล นอกจากจะเป็นนักสารสนเทศแล้วยังสามารถเป็นบรรณารักษ์ในหน่วยงานต่างๆ ได้อีกด้วย เรียนรู้โลกกว้าง ทำงานได้หลายอย่าง มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ
หากเป้าหมายอาชีพของคุณคือการเป็นผู้บริหารปกครองท้องถิ่น หรือเจ้าหน้าที่รัฐทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาค สาขานี้เลย รัฐประศาสนศาสตร์ ตอบโจทย์แน่นอน ที่นี่เราเตรียมความพร้อมของคุณสู่โลกอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นด้านนโยบายสาธารณะ นโยบายการคลังและงบประมาณ การบริหารงานภาครัฐ การจัดการองค์การ ต้องบอกเลยว่าเป๊ะแน่นอน
เกิดคดีก็น่าใจหาย เรียนกฎหมายช่วยได้นะเธอ ทั้งรัฐบาลหรือเอกชน ไม่ว่าองค์กรไหนๆ ก็ต้องการที่ปรึกษาด้านกฎหมาย ถ้าตำรวจ ทหาร ทนายความ อัยการ หรือผู้พิพากษา คือสิ่งที่คุณฝันถึง มาคว้าฝันด้วยกันสิคะ นิติศาสตร์ราชภัฏ มุ่งนำทฤษฎีสู่การปฏิบัติ เรียนกับเราสิคะ แล้วกฎหมายจะไม่ใช่เล่มหนังสืออีกต่อไป
นักพัฒนายุคใหม่ที่มีหัวใจสาธารณะ ถ้าอุดมการณ์ของคุณเป็นแบบนี้ จะรออะไร มาเรียนเลย หลักสูตรการพัฒนาชุมชน โดยเน้นสร้างนักพัฒนาที่มีจิตใจสาธารณะ เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน เห็นไหมล่ะคะว่า โลกสวยด้วยการพัฒนาชุมชน